มิ้นยอมรับเลยนะทุกคนว่าตั้งแต่ทำ TikTok มา คือมิ้นใช้หน้าเยอะมากๆ คือต้องรีวิวนู่นรีวิวนี่แล้วหลังๆอะเริ่มรู้สึกว่าหน้าแห้งหน้าแตกคือมันเริ่มแต่งหน้าไม่ติดเหมือนก่อน มิ้นก็เลยไป search Google เว้ยทุกคนว่าแบบทำยังไงให้หน้ามันดู glow ให้มันดูแบบผิวอิ่มน้องอิ่มน้ำมันก็ขึ้นมาว่าแบบทาน collagen บอกก่อนเลยนะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ทาน collagen เลยเพิ่งมารู้เลยแหละว่า collagen มันดีขนาดนี้ ก็จะเป็นของยูตัวนี้นะทุกคนที่มิ้นกินคือมันดีมากๆคือทานไปแค่สี่อาทิตย์อะรู้สึกเลยนะว่าหน้ามันแบบ น่ะหน้ามัน glow มันเล่นแสงมันดูแบบผิวอิ่มน้ำจากภายในคือไม่คิดเลยอะว่ามันจะดีขนาดนี้
อันนี้มินจะมาเปรียบเทียบกับก่อนทานนะทุกคนจะเห็นได้ว่าคือหน้ามันดำอ่ะมันไม่สว่างใส
แล้วไม่พอนะ คือรูขุมขนรู้สึกเลยว่ากระชับขึ้นแล้วแต่งหน้านี่ติดทั้งวัน แล้วเท่าที่รู้มาทุกคนคือน้องเขาว่าสารสกัดพรีเมียมมากๆ ตัวอย่างเช่น collagen คือเขาใส่มา สี่ แบบ คือมันเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น แล้วมันไม่ได้ช่วยได้แค่ผิวเราอย่างเดียวนะทุกคนมันช่วยได้หลายอย่างมากๆ เช่น ผมข้อต่อกระดูกเล็บหรืออะไรต่างๆ มากมาย แล้วที่สำคัญเลยนะคือเขามี niacinamide ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยอิ่มฟูดูเด็กลงคือตัวเดียวอะได้หมด มินก็จะชงกินกับน้ำเปล่าประมาณวันละแบบ หนึ่งถึงสอง ช้อนแล้วแต่อารมณ์นะทุกคน แต่ประเด็นเลยอะคือมันกินง่ายมันไม่คาวแล้วที่สำคัญเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลที่มินสั่งมาก็จะมีโปรเป็นแบบ สอง กระปุก เก้าร้อยห้าสิบ คือมันคุ้มมากแล้วที่สำคัญเขามีของแถมให้ด้วยทุกคนไปตาม